เพื่อนๆชาวเบาหวานที่เป็นเบาหวานมานานมากกว่า ห้า ปีขึ้นไปครับ คุณกำลังมีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคแทรกซ้อนต่างๆครับ โรคแทรกซ้อนที่ว่าเนี่ยที่อันตรายเนี่ยอันดับต้นๆเลยคือโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดครับ หากเป็นที่สมองมีความเสี่ยงเกี่ยวกับการเกิดสโตรกครับ แบบนี้นะครับอาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตติดเตียงแบบนี้ครับตายทั้งเป็นครับ หากเป็นที่หัวใจครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง อันตรายสุดๆจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ครับสำหรับชาวเบาหวานนะครับสิ่งที่น่ากังวลเนี่ยคือการกินยาใช่ไหมครับการกินยาหลายคนคงรู้ครับและได้ยินบ่อยๆ คือเป็นเบาหวานต้องกินยาตลอดชีวิตคำนี้น่ากลัวมาก แต่สิ่งที่มันน่ากลัวกับการกินยาครับคือหากเราคุมเบาหวานไม่ได้ คุมน้ำตาลไม่ได้นะครับเราต้องเพิ่มปริมาณยามากขึ้นไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีครับนี่คือความเสี่ยงครับในการสะสมสารเคมีต่างๆที่มาจากยาครับโดยเฉพาะยาเบาหวานหรือว่ายาปฏิชีวนะต่างๆครับนอกจากความเครียดเรื่องน้ำตาลที่สูงแล้วเนี่ยจะต้องมาเครียดเรื่องกินยาไปตลอดชีวิตครับแบบนี้เรียกได้ว่าเครียดทั้งร่างกายและก็จิตใจสำหรับแดดดี้นะครับยาเนี่ยโยนทิ้งไปนานแล้วครับอยากรู้ใช่ไหมครับว่าทำไมแดดดี้เลิกยาได้พฤติกรรมในการบริโภคหรือการกินนี่แหละครับสำคัญที่สุดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนจากการกินยาเนี่ยมากินสิ่งเหล่านี้กันดีกว่าครับ
ขมิ้นเขาสามารถลดภาวะเรื่องโรคหลอดเลือดแข็งตัวได้นะครับ สามารถควบคุมภาวะไขมันและน้ำตาลในเลือดสูงได้ด้วยเช่นกันครับ มารักขี้นกครับจะมีสารที่ชื่อว่าชาแรนทีน สารตัวนี้จะกระตุ้นการหลั่งอินซูลินครับ เพิ่มการใช้น้ำตาลในเซลล์ต่างๆ ตามอวัยวะได้ดีครับ ผักเชียงดาครับ ในใบผักเชียงดาเนี่ยจะมีสารสำคัญที่ชื่อว่า gymnemic acid ซึ่งจะมีฤทธิ์ยับยั้งในการขนส่งน้ำตาลครับ มีส่วนช่วยในการกระตุ้นการหลั่งอินซูลิน ส่งผลให้น้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยลดลงครับ กระเจี๊ยบเขียวสามารถคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีครับ เนื่องจากในฝักของกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยเขาจะมีเส้นใยอยู่มากเลย สามารถควบคุมการดูดซึมน้ำตาลจากลำไส้ใหญ่ให้คงที่ครับ ผักชีลาวช่วยรักษาระดับอินซูลินในเลือดได้ดีครับ เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานสามารถคุมน้ำตาลได้ดีครับ ผักบุ้ง ผักบุ้งเนี่ยช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ดีครับ และก็ช่วยลดการดูดซึมของกลูโคสในร่างกาย ในสตรีมีครรภ์นะ ผักบุ้งเนี่ยยังเข้าไปเสริมความต้านทานกลูโคสในร่างกายเนี่ยช่วยไม่ให้เป็นเบาหวานในขณะตั้งครรภ์ได้ด้วยครับ ปลาทู ในปลาทูเนี่ยมีกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัวหลายตำแหน่งเลย ในกรดไขมันเหล่านี้มีสรรพคุณในการลดไตรกลีเซอไรด์ในเลือดได้ดีมากๆเลยนะครับยอดมะกอกครับเขาจะช่วยออกฤทธิ์ในการที่แก้ท้องเสียครับ แล้วก็บำรุงสายตาครับ แก้กระหายน้ำ ลดอาการเลือดออกตามไรฟันได้ดีอีกเช่นกันครับ เจียวกู่หลานมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ และก็ช่วยรักษาภาวะโรคแทรกซ้อนที่เกิดจากโรคเบาหวานได้ดีครับ อัญชันสามารถช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดีครับ เพราะว่าเป็นผลของสารแอนโทไซยานินที่พบได้ในพืชหรือผลไม้สีม่วงนี่เอง มะเขือเปราะในมะเขือเปราะเนี่ยเขามีใยอาหารสูง เป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรตชนิดละลายน้ำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะออกฤทธิ์คล้ายๆกับอินซูลินครับ มะเขือเปราะจึงเป็นอาหารที่เหมาะกับชาวเบาหวานเป็นอย่างยิ่ง ข้าวโพดอ่อนช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ดีครับ และก็ป้องกันเรื่องเส้นเลือดแข็งตัวได้ด้วยครับ รักษาโรคไตอักเสบเรื้อรังครับ และก็โรคเบาหวาน แตงกวา ในแตงกวาเนี่ยจะมีฮอร์โมนที่เซลล์ตับอ่อนสามารถใช้ผลิตอินซูลินได้ครับ และเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยเบาหวาน สามารถลดคอเลสเตอรอลได้
Nope. ใครนะที่อยากดูแลสุขภาพนะครับ การทานพืชผักพวกนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะสำหรับชาวเบาหวานนะครับ เพราะว่าสามารถช่วยควบคุมระดับน้ำตาลได้ดี แล้วก็นำไปสู่การที่เบาหวานสงบได้ด้วยครับ ถ้าหากเพื่อนๆนะครับที่ไม่สามารถกินสมุนไพรหรือว่าผักพวกนี้ได้นะครับแดดดี้เข้าใจครับ เพราะว่ารสชาติเนี่ยก็มีส่วนเช่นกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแดดดี้มีตัวช่วยครับ นี่เลยครับ สมุนไพรรวม GLUCON ครับเขาสกัดสมุนไพรต้านเบาหวานทุกชนิดเลยครับ มารวมไว้ในเม็ดเดียวกัน วิธีการรับประทานง่ายมาก ก็ทานแค่ หนึ่ง เม็ดเช้า หนึ่ง เม็ดเย็นครับ แค่นี้แหละครับ เบาหวานเอาอยู่ สำหรับเพื่อนๆชาวเบาหวานนะครับที่ถามว่าแล้วสมุนไพร GLUCON ผู้ช่วยตัวดีของแดดดี้ตัวนี้นะครับสามารถหาซื้อที่ไหน เพื่อนๆสามารถกดคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วสุขภาพที่ดีอย่างนี้นะครับจะส่งตรงถึงหน้าบ้านเพื่อนๆครับ มัดรวมสมุนไพรต้านเบาหวาน เรื่องน้ำตาลหายห่วง